ปฐพีเดือด ประพันธ์โดยอาจารย์สิงขร วงศ์จิตติมา บทที่ 32 เดี๋ยวเดี๋ยวนุ่นต้องเข้าใจอะไรผิดสักอย่างแน่ ไม่ผิด เธอไหวไหล รักใครก็ต้องรักคนนั้นสิ ที่ไปรักคนอื่นได้อีกยังไง นั่นไง พี่ว่านุ่นต้องเข้าใจพี่ผิดแน่ๆ ผิดยังไง เธอถามเสียงกระชาก คือแบบนี้นะ ที่พี่บอกกับนุ่นเมื่อกี้ว่าพี่รักนุ่นนะ พี่รักแบบน้องสาวของพี่คนหนึ่งและเป็นน้องร่วมอุทรเข้าใจไหม เพราะพี่ไม่มีน้องเลย แต่นุ่นรักพี่เอกแบบผัวเมีย หา เอกยุทธสะดุ้งเฮือกตาเบิกโพลงไม่นึกว่าหญิงสาวจะพูดออกมาตรงๆแบบนั้น เป็นธรรมดาของคนบ้านป่าพูดอะไรไม่มีอ้อมค้อมหรือประดิษฐ์ประดอยคำพูดนึกอะไรได้ก็พูดออกมาตรงๆและก็ทำตามนั้นด้วย หนักใจขึ้นมาเสร็จแล้วลงสาวน้อยบ้านป่าลั่นวาจาแบบนั้นละก็ฟันธงได้เลยว่าความวุ่นวายมาเยือนเพราะสาวรุ่นนั้นลงได้รักใครหลงใครละก็ไม่ลืมหูลืมตาเชียวละแถมยังติดเป็นตังเมอีก ก่อนตายพ่อก็ฝากนุ่นกับพี่เอกไม่ใช่หรอ เธอทวง ใช่พ่อครูฝากนุ่นให้พี่ดูแล นั่นสิแล้วพี่เอกทำไมมีอื่นอีกล่ะ พี่จะพูดยังไงดีนุ่นถึงจะเข้าใจเนี่ย เอกยุทธเกาศีรษะแกรกๆสีหน้ายุ่งยากจนเห็นได้ชัด ก็ไม่เห็นต้องพูดอะไรมากนี่พี่เอกยุทธก็รับนุ่นเป็นเมียซะแล้วก็ไม่ต้องมีคุณเพชรดาอีกเพราะบ้านนุ่นไม่นิยมคนมีเมียหลายคน เอกยุทธยิ่งตาเหลือกหนักเข้าไปอีกนุ่นอย่าพูดอย่างนั้นสิมันน่าเกลียดเป็นสาวเป็นนางนะเขาไม่พูดเรื่องผัวไม่เมียหรอก และพี่เอกจะให้พูดว่ายังไง สาวน้อยบ้านป่าถามซื่อ ก็ ถ้าอยากจะพูดจริงๆแล้วก็เรียกแฟนสิจะดูดีที่สุด ก็ได้ถ้างั้นพี่เอกยุทธก็เป็นแฟนนุ่นคนเดียวพออย่าเอาคุณเพชรลดาหรือพี่สุพรรณิกามาเป็นแฟนอีก นุ่นนี่ยังไงนะพูดไปพูดมาไม่ยอมหนีเรื่องนี้เลยพี่บอกแล้วพี่จะเป็นแฟนใครไม่ได้เพราะเวลานี้ยังไม่รู้ว่าจะเป็นตายกันยังไงแม้แต่นุ่นเองก็เถอะจะเป็นแฟนพี่ก็ไม่ได้ ทำไมจะไม่ได้ เธอถามพร้อมกับไหวไหล่ กูเราเป็นพี่น้องกันจะเป็นแฟนกันได้ยังไง เราจะรักกันเป็นพี่เป็นน้องและพี่เองก็จะไม่ทอดทิ้งนุ่นเพราะรับปากพ่อครูไว้แล้วหญิงสาวหน้าบึ้ง งั้นนุ่นขอถามสักคำแล้วมันใครที่จะเป็นแฟนนุ่นได้ถ้าไม่ใช่พี่เอกละก็ ไอ้มะกล่ำไงมันรักนุ่นจะตายไป รักแบบผัวเมียด้วย สาวรุ่นเบ้ปากไหวไหลหนักเข้าไปอีก นุ่นไม่รักพี่มะกล่ำนุ่นรักพี่เอกพี่เอกใบหน้าสวยยิ่งกว่าผู้หญิงบางคนเสียอีกรูปร่างก็ดีรู้ไหมทุกคืนวันนุ่นจะจำแต่ใบหน้าของพี่เอกเท่านั้นก่อนนอนนุ่นก็นึกถึงใบหน้าพี่เอกยุทธแล้วหลับฝันดีตลอดคืนอยากรู้ไหมว่านุ่นฝันว่ายังไง ไม่ต้องก็ได้พี่รู้แล้วว่านุ่นฝันยังไง จะฟังหน่อยก็ไม่ได้ เธอค้อนประหลักประเหลือกเอาแบบนี้นะนุ่นพี่ขอวานอะไรสักหน่อยจะได้ไหม เขาพยายามเปลี่ยนเรื่อง สำหรับพี่เอกจะวานจะใช้อะไรยังไงนุ่นไปได้หมดว่าแต่พี่เอกต้องการอะไรล่ะ คือแบบนี้นะเวลานี้พี่กลัวว่าพวกทหารของไอ้นุกูลมันจะลาดตระเวนมาถึงที่นี่แล้วเราจะลำบากฉะนั้นพี่ขอแรงนุ่นกับไอ้มะกล่ำออกสอดแนมหาข่าวเย็นวันนี้อย่างที่เราเคยทำกันบ่อยๆได้ผลยังไงรีบมารายงานพี่ ได้จากพี่เอกเธอรับเสียงใส และยังจำได้ไหมที่พี่สอนอยู่เสมอๆได้จ้ะรู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งรู้เฉพาะเราไม่รู้เขารบร้อยครั้งชนะเพียงครึ่งเดียวและถ้าไม่รู้อะไรเลย อย่าไปรบเลยแพ้ลูกเดียว ดีมากจำให้ขึ้นใจแล้วปฏิบัติตามเคร่งครัดงั้นไปได้การข่าวสำคัญมากสำหรับเรา เอกยุทธเน้นประโยคท้ายนุ่นวิ่งเข้าคูหาถ้ำคูเดียวเท่านั้นลากแขนมะกล่ำถูลู่ถูกังและถ่ายทอดคำสั่งของเอกยุทธเข้าด้วยเตี่ยพยักหน้างึกงักพอทั้งสองเดินผ่านหน้าเอกยุทธเขาบอกสหายเตี้ยเป็นในใน ไอ้มะกล่ำฝากดูน้องสาวกูด้วยนะเว้ยน้องกูเป็นอะไรเท่าแมวข่วนกูเตะมึงขี้หักในจะบอกให้ มะกล่ำทำสีหน้าหวาดนิดๆเอกยุทธนึกขึ้นได้ก็ต้องวิ่งไปคืนคำพอเพิ่งนึกได้ว่าการพูดกับคนบ้านป่าบ้านดอยอย่าพูดอะไรคลุมเครือพูดกันไปเลยตรงๆเพราะเขารู้ดีว่าสหายเตี้ยแอบรักนุ่นเงียบๆเมื่อเขากำกับเช่นนั้นเสร็จแล้ว ไอ้เตี้ยคนซื่อมีหวังอยู่ห่างคนที่มันรักเป็นวาไอ้เรื่องที่จะรวบหัวรวบหางหนักเมื่อเสียเถอะ เขาถอนใจโล่งอกเมื่อเขาวางแผนการให้เพื่อนรักและสายหน้ากลับต้องสะดุ้งเฮือกเมื่อเสียงใสๆกังวานขึ้นทั้งเบื้องหลัง ไม่เสียดายหรอที่เพื่อนจะคว้าดอกกุหลาบแรกแย้มไปดอมดมต่อหน้าต่อตาทั้งที่หอบหิ้วกันมาตั้งไกล เพลดา เธอกอดอกมองเขาด้วยหางตา ว่าไงที่ฉันถาม ถามอะไรหรือครับ เอ๊ะตีตู่รวนหรือนายเอกยุทธ ตางามดุจตาเนื้อทรายเวลานี้เหมือนตาอีเห็นไปเสียแล้วพอจ้องชายหนุ่มเขียวปาด ฉันถามว่าไม่เสียดายหรอที่วางแผนให้มะกล่ำคว้านุ่นไปครองทั้งที่เธอทั้งรักทั้งหลงคุณชัดไหม ชายหนุ่มถอนใจเบาๆคุณรู้งั้นหรอ คิดว่าฉันโง่งั้นหรอ งั้นก็แอบฟัง ฉันไม่เสียมารยาทถึงขนาดนั้นหรอกและที่ฉันว่าล่ะมันจริงไหม เธอเร่งเร้าในประเด็นนั้นใครได้คำตอบนี้เสียจริงๆเขาเองไม่มีทางเลี่ยงเสียแล้วจึงเอ่ยจริงจัง ก็แค่น้องสาวผมคนหนึ่งจะจากไปอยู่คนที่รักเขาผมจะเสียใจเสียดายทำไมครับ ไม่จริงเธอกระแทกเสียงจนน่ากลัว แล้วอะไรจริงก็พ่อครูฝากฝังไว้กับคุณไม่ใช่หรอและก็หอบหิ้วกันมาตั้งไกลอยู่ใกล้ชิดกันฉันไม่เชื่อว่าคุณจะไม่มีอะไรกับเด็กนั่น ผมไม่มีอะไรจริงๆรักเหมือนน้องสาวที่คลานตามกันมาพอครูจอมก็ฝากฝังผมไว้จริงแต่ไม่ได้ฝากให้เป็นอย่างที่คุณคิดหรอกนะเพลดา หูเท่าช้างฉันก็ไม่เชื่อ แล้วให้ผมทำยังไงคุณถึงจะเชื่อ ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นเพียงแต่บอกว่ามีอะไรอะไรกับเด็กนั่นเท่านั้นฉันเชื่อทันที งั้นก็อย่าเชื่อเขาปากไวบอกเธออย่างมีอารมณ์เธอกระทืบเท้าปานแผ่นดินจะทรุดแถมชี้หน้าเหยงๆนายเอกยุทธถ้าฉันจับได้ไล่ทันวันใดล่ะก็ว่านายมีอะไรกับนุ่นมาก่อนฉันจะไม่พูดกับนายตลอดชีวิต ก็เชิญคุณจับผิดสิครับไหนๆคุณก็อยู่คอยอยู่แล้วไม่ใช่หรือ ฉันอยู่เพื่อพิสูจน์ว่าคุณพ่อฉันเป็นตามที่พวกนายกล่าวหาแบบบ้าๆนั้นหรือไม่ไม่ได้อยู่เพื่อจับผิดเรื่องบ้าๆของนายนายจะขึ้นช้างลงม้าหรือได้เด็กนั่นมาเป็นเมียฉันไม่สนเข้าใจที่ฉันพูดหรือยัง เอ้าก็ไหนคุณบอกว่าจะจับได้ไล่ทันไม่ใช่หรือครับ ไม่รู้ฉันพูดอย่างนั้นแหละ เจ้ายังไงกันแน่ เจ้ายังไงก็ได้ทั้งนั้นไหนๆก็ถลำตัวมาอยู่กับชุมโจรแล้วนี่มีเหตุผลบ้างไม่มีเหตุผลบ้างก็ได้เธอว่าหน้าตายไม่ยอมมองหน้าเขาด้วยเอกยุทธเกาศีรษะว่าดังๆในใจ จริงสินะที่โบราณเขาว่าไว้ผู้หญิงนั้นมีมารยาหลายร้อยเล่มเกวียนเอาละวะเราต้องหาวิธีงอนง้อไม่เช่นนั้นอดได้กอดเนื้อนุ่มยามกลางคืนอันเย็นเยียบ เรารู้ว่าหลังจากที่ปู่ให้มะกล่ำสอนชัยเดชาและสุพรรณิกาไปดักจับเธอกลับมาที่นี่ซึ่งเราพาไปส่งจากนั้นเพลดาโกรธเรามาตลอดไม่ยอมพูดจากับเราดีๆเลย เพลดาขอทำเสียงให้จริงจัง มีอะไรก็ว่ามาฉันจะไปอาบน้ำ คืนนี้ขึ้น15 ค่ำพระจันทร์เต็มดวงผมจะรอคุณที่นี่เพื่อดูดวงจันทราท่ามกลางไพรพฤกษ์นะครับ ไม่ เธอปฏิเสธทันควันกลางค่ำกลางคืนกลางป่าง่าไม้แบบนี้จ้างให้ฉันก็ไม่มาหรอกเชิญคุณนัดคนอื่นเถอะ นัดใครล่ะครับเขาถามหน้าตายจะไปรู้เหรอมันก็เรื่องของคุณนี่ ว่าไม่รู้สองคนนั้นจะว่างหรือเปล่า ใครไม่ถามเปล่าตรงเข้ากระชากไหล่จนเขาเกือบจะหงายหลังผึ่งดีที่เอกยุทธมือเหนียวเป็นตังเมอยู่หน่อยนึงแถมยังถูกจ้องหน้าอย่างคาดคั้นตาเขียวปัด ไอเดไอสอนชัย เธอปล่อยไหล่เขาทันทีพร้อมทั้งเบือนหน้าไปพูดทางอื่น ชมจันทร์กลางไพรกับเพื่อนผู้ชายเดี๋ยวก็ได้ฟ้าผ่าเท่านั้นหรือว่านายเป็นเกย์ ผมชวนคุณแล้วแต่คุณก็ยักท่าเป็นแม่สายบัวนี่ครับก็เลยชวนไอ้ยักษ์สองตนนั้นเสียเลยกลางวันก็กัดกันทีแล้ว นี่แน่นี่แน่บอกว่าฉันเป็นแม่สายบัวโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ วันนี้เอาเจ็บแค่นี้นะวันหน้าจะเจ็บกว่านี้เป็นร้อยเท่า ว่าแล้วก็เดินจากไปแทบแผ่นดินจะถล่มทลายเอกยุทธเจ็บจนขนลุกกับฤทธิ์ปูหนีบอันทรงพลังนั้นจนเขาต้องเลิกแขนเสื้อขึ้นแล้วใช้มือถูให้หายเจ็บพร้อมพึมพำพลางซีดปากคล้ายกินพริกขี้หนู ทำไมหยิบเจ็บแบบนี้วะถ้าร้อยเท่าไอเอกยุทธมีชักดิ้นชักงอเพื่อความเจ็บหรือนี่หรือว่าคนสวยหยิกเจ็บมันเหมือนกันหมด พี่เอกนี่สุนะ พี่ขอโทษนึกว่า เพชรลดาไปแล้วพี่เอกไม่ต้องกลัวสุจะมาขู่เข็นหรือทำปูหนีบหรือทำให้รำคาญหัวใจหรอกสุมานั่งคุยด้วยเฉยๆเท่านั้น จะมาไม้ไหนอีกแล้วเนี่ยชักเข็ดแล้วนะเราเจอแต่ละรายทำไมปวดหัวเพราะพูดกันไม่รู้เรื่องก็หยิกเจ็บอย่างกับมดตะนอยกัดเอกยุทธครวญในใจ ว่าไงขอนั่งคุยด้วยได้ไหม นางสิทธสุเขารีบบอกสุพรรณิกานั่งลงก้อนหินก้อนเดียวกับที่เขานั่งแต่นั่งห่างออกไปเกือบ2 เมตรเขาค่อยโล่งใจหน่อยคิดว่าคงไม่มีอะไรอีกแล้วเนื่องจากหญิงสาวคนนี้ตั้งแต่เกิดเรื่องเกิดราวเธอดูเศร้าสร้อยเป็นบางครั้งแต่บางครั้งความแค้นก็ผุดโผล่ออกมาจนน่ากลัวพี่เอกตั้งแต่สุมาอยู่ที่นี่ไม่มีโอกาสได้พูดคุยกับพี่2 ต่อ 2เลยพี่เอกยุทธก็ช่างใจจืดใจดำเสียจริง ชายหนุ่มกลืนน้ำลายลงฝืดๆพี่ไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นความจริงแล้วพี่ก็อยากหาโอกาสคุยกับสุเหมือนกันเพื่อถามไถ่เรื่องราวของสุแล้วก็ศัตรูของสุที่ว่าน่ะจัดการไปถึงไหนยังไงเรื่องสุดท้ายพี่ทราบว่าสุมาอยู่บ้านพี่อยากทราบว่าแม่ของพี่ก่อนตายท่านได้สั่งเสียอะไรไว้บ้างไหม คำถามของพี่เอกยุทธตรงกับที่สุจะมาคุยด้วยเป๊ะเลยเอาแบบนี้ไหมตอนนี้สุจะไปทำครัวช่วยพี่สอนชัยกับพี่เดชาเพราะมันก็เย็นแล้ว คืนนี้วันเพ็ญเราพบกันที่นี่ดีไหมจะได้คุยกันเต็มที่หน่อย ไม่ได้นะสุพี่เป็นผู้ชายและสุก็เป็นผู้หญิงมานั่งคุยกันในที่โรแมนติกแบบนี้มันไม่ดีนะมีอะไรก็คุยคุยกันเดี๋ยวนี้เถอะในครัวน่ะปล่อยให้สองคนนั้นทำไปไอ้สอนชัยน่ะทำครัวเก่งจะตาย สุพรรณิกาใช้มือปิดปากหัวเราะ ขำอะไรสุไม่มีอะไรหรอกเพียงแต่ขำตรงที่ว่าในที่โรแมนติกน่ะถ้าเรานั่งคุยกันมันไม่ดีตรงไหน มันไม่ดีก็ไม่ดีสิเป็นสาวเป็นนางอย่าถามซอกแซกนา แล้วถ้าเพชรดามานั่งคุยกับพี่เอกล่ะจะดีไหม ชายหนุ่มสะดุ้งเฮือก ไม่ดีทั้งนั้นแหละสุพูดเรื่องของสุเถอะมันจะมืดค่ำแล้วสุพรรณิกายิ้มนิดนึง ไอเรามันก็ไม่ใช่ลูกสาวพ่อเลี้ยงที่สวยพริ้งเป็นแค่ลูกจ่าสง่าราศีก็อับเฉาไม่มีใครเขาชวนไปนั่งชมจันทร์หรอกเมื่อกี้พี่เอกถามว่ายังไงคะสุลืมไปหมดแล้ว หญิงสาวเปลี่ยนเรื่องอย่างรวดเร็วในตอนท้ายและเบือนหน้าไปอมยิ้มทางอื่น บัญชีแค้นของสุเวลานี้เป็นยังไงบ้าง เหลืออีกสองตอนที่สุไปเที่ยวทะเลสาบสุถูกมือปืนของเจ้าฟ้าเหนือหัวของพวกมันตามเก็บเพราะมันจะเก็บสุอยู่เหมือนกัน ยังไงพี่ไม่เข้าใจ จากนั้นสุพรรณิกาก็ได้เล่าเรื่องราวโดยละเอียดเกี่ยวกับตัวเธอให้เขาฟังอย่างไม่มีปิดบังใดๆโดยเฉพาะความสัมพันธ์ที่เธอมีต่อเรืองยศ และจนกระทั่งที่เธอต้องหนีมาอยู่กับปูศักดิ์ที่เธอไม่เล่ามีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นคือความเป็นคนวิตถารทางเพศของเรืองยศ พี่ละสงสารสุจริงๆขอกรรมครั้งแล้วครั้งเล่าที่โหมกระหน่ำใส่แต่ก็รอดปลอดภัยมาได้ทุกครั้ง แต่อีกครั้งสุคงไม่รอดแน่เพราะรอดมาหลายครั้งแล้ว สุอย่าพูดแบบนั้นสิเราต้องเอาชนะพวกมันให้ได้และจะต้องเอาตัวหัวหน้าขบวนการออกมาจากเงามืดสุจะต้องมีความมั่นใจอย่าท้อแท้หวั่นไหวใดๆเป็นอันขาดเชื่อพี่นะ ค่ะสุจะพยายามตราบใดที่พี่เอกสู้สุก็จะยืนเคียงข้างและตายเคียงข้างพี่วางใจสุเถอะนะคะ จ้ะดีมากเราจะเหมือนดอกตะแบกนะเวลาบานเราบานพร้อมกันเวลาร่วงเราจะร่วงด้วยกันจำคำพูดของพี่ไว้ ค่ะ นี่สุก่อนที่แม่พี่ตายท่านได้พูดสั่งเสียอะไรเป็นในถึงพี่ไหม ก็ไม่มีอะไรมากเพราะท่านไม่รู้ว่าจะตาย สุพรรณิกาเสียงสั่นเครือขึ้นมา พูดมาเถอะ ท่านบ่นคิดถึงพี่อยากให้กลับไปไว ท่านบอกว่าถ้ากลับจะให้พี่แต่งงานเพราะอยากอุ้มหลานเต็มทนแล้วท่านยังบอกว่าถ้าพี่เอกยุทธแต่งงานจะไม่ไปไหนอีกเลยจะคอยเลี้ยงหลานอย่างเดียวเท่านั้น จริงๆแล้วแม่พี่ท่านเป็นคนไม่มีกรรมคือไม่ต้องมาเป็นทุกข์เรื่องเลี้ยงใครอีกแต่พี่ก็คิดถึงท่านมากคิดถึงตลอดเวลาบัญชีแค้นนี้จะต้องชำระสะสางให้ได้นอกจากบัญชีเดิมคือพ่อพี่ เอกยุทธเสียงสั่นสะท้านน้ำตาคลอเบ้า แล้วพี่เอกล่ะตอนที่พ่อครูจอมของพี่ตายใหม่ๆพี่ต้องเตลิดเปิดเปิงหนีพวกมันไม่ใช่หรอ ใช่พอบ้านพ่อครูก็ถูกพวกมันเผาพี่เองก็ยังต้องหนีทั้งที่อยู่ในชุดทำพิธีประสาทคาถาคงกระพันชั้นสูง แล้วพี่เอกทำไมไม่กลับบ้านพี่ตอนนั้นล่ะ พี่แค้นพวกมันมากคิดว่าจะล้างแค้นเสียก่อนค่อยกลับอีกอย่างพี่ยังห่วงหน้าพะวงหลังนุ่นกับมะกล่ำแต่ตอนนี้ทั้งไอ้มะกล่ำและนุ่นพี่หมดห่วงแล้วพอแม่พี่น้องไอ้มะกล่ำถูกพวกมันบั่นคอเรียบนุ่นเองก็เช่นกันพี่คิดว่าจะกลับเหมือนกันในตอนหลังๆพอดีสุขกับทุกคนมาถึงเสียก่อนพี่ก็เลยได้เพื่อนตาย เอกยุทธเผยจนหมดเปลือกให้สุพรรณิกาทราบ อ๋อเป็นเช่นนี้นี่เองเอาละเอาละเรากลับเข้าไปกินข้าวกันเถอะทุกคนคงคอยเราสองคนแล้ว หนุ่มสาวทั้งสองเดินเคียงคู่กันกลับที่มั่นพอใกล้จะถึงจริงๆสุพรรณิกากลับหลบแวบเข้าไปเข้าข้างหลังอีกคูหาหนึ่งเกรงใจเพื่อนรักจะเข้าใจผิดพอรู้นิสัยดีว่าขี้หึงสุดเหยียด อาหารเย็นแบบป่าตามมีตามเกิดผ่านไป เข้าตายเข้าไฟพอดีพวกหนุ่มหายตัวไปกันหมดคงไปทำธุระส่วนตัวบางคนก็หาฟืนมาก่อไฟ เพชรดานั้นไม่ยอมสุงสิงกับใครแยกตัวไปนอนยังมุมถ้ำด้านขวามือคนเดียวอย่างเช่นเคย นุ่นกับมะกล่ำหายตัวไปเช่นกันคงไปเตรียมอาหารเช้าไว้เช่นที่เคยกระทำมาตลอดนับตั้งแต่มาอยู่เป็นมนุษย์ถ้ำที่นี่สุพรรณิกาเพียงคนเดียวที่จัดการปัดกวาดอยู่ที่ถ้ำโถงตรงนั้นเพราะสถานที่แห่งนี้มีลักษณะคล้ายโต๊ะรับแขกไกลๆคือมีหินงอกขึ้นมาเป็นหย่อมๆทุกคนจึงใช้ที่ตรงนี้เป็นที่ประชุมและกินข้าวทุกครั้งปู่ศักดิ์เดินเข้ามาหา โนโซข้าจะออกไปยืดเส้นยืดสายสักหน่อยเอ็งช่วยมนบุหรี่ขี้โยให้ข้าด้วยยาเส้นกับขี้โยอยู่ในถุงย่ามของข้านั่นแหละ ได้จะปู่เดี๋ยวหนูทำความสะอาดโต๊ะหารหินนี่แป๊บเดียวค่ะ ท่านผู้เฒ่าจอมกุนซือเดินลับออกไปจากโถงถ้ำส่วนสุพรรณิกาเมื่อจัดการกับโต๊ะหินที่ว่าเธอก็รีบไปที่ถุงย่ามปู่ศักดิ์ทันทีเพราะจันทราแม่ของเอกยุทธเป็นคนสอนให้มวนและตั้งแต่นั้นปู่ศักดิ์ก็สูบบุหรี่ขี้โยฝีมือของสุพรรณิกาตลอดมา การมวนบุหรี่ขี้โยของคนเหนือนั้นมีศิลปะในการมวนเพราะถ้ามวนไม่ดีไม่ถูกหลักแล้วล่ะก็จะดูดควันเข้ากระแทกปอดไม่สะดวกมันแน่นยังไงชอบกลหรือบางทีหลวมโครกนิโคตินกระแทกปอดรุนแรงเกินไปทำให้สำลักควันได้เหมือนกัน บุหรี่ขี้โยของชาวเหนือนั้นประกอบขึ้นด้วยใยตองกล้วยน้ำว้าชนิดที่ยังเป็นใบอ่อนอยู่ชาวบ้านเอามาตัดเป็นผืนขนาดพอเหมาะจากนั้นก็ใช้เตารีดให้แห้งและทำไว้เป็นปึกๆเพื่อจะมวนยาเส้นนั้นชาวบ้านปลูกเองเพราะเมืองเหนือนั้นขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่ปลูกใบยาได้ดีคุณภาพเยี่ยม เมื่อได้ใบตองกล้วยที่แห้งพอรีดด้วยเตารีดและยาเส้นอันหอมฉุยก็มวนเข้าด้วยกันทว่าชาวเหนือรุ่นบุกเบิกในการสูบบุหรี่คงเห็นว่ามันฉุนไปและรสควันไม่ละเอียดหอมนุ่มจึงคิดหาของที่เอามาใส่ในยาฉุนก็ได้คีโยนี่แหละมาเป็นตัวประกอบ คีโยนั้นทำขึ้นหลายวิธีหลายชนิดบางบ้านใช้ไม้ข่อยหรือไม่ก็เมียดมาหั่นเป็นแว่นๆตากแดดให้แห้งสนิทจากนั้นก็นำไปตำในครกกระเดื่องให้ละเอียดแล้วก็นำมาคั่วใส่น้ำอ้อยจนหอมฉุยหรืออีกวิธีหนึ่งคือนำเปลือกมะขามมาบดเป็นกากละเอียดแล้วนำมาคั่วใส่น้ำอ้อยให้หอมและเป็นเปลือกมะขามยึดเกาะติดกันจากนั้นก็นำขี้โยดังกล่าวมาโรยใส่ยาเส้นเวลาจะมวนตามมาด้วยการมวนอย่างประณีตบรรจงไม่ให้แน่นหรือหลวมเกินไปแล้วมัดด้วยด้ายดิบหรือปิดรอยต่อด้วยยางมะตูมก็ได้บุหรี่ขี้โยหรือซิก้าล้านนาอันเลื่องชื่อคู่กับแคว้นล้านนามานับร้อยๆปี ตามโรงแรมใหญ่ๆในเมืองเหนือเวลามีการเลี้ยงขันโตกดินเนอร์ต่อแขกสิ่งที่จะขาดไม่ได้คือบุหรี่ขี้โยหรือซิก้าล้านนา แขกเหรื่อคาบกันสนั่นพ่นควันขโมงดูไกลๆคล้ายควันโรงสีข้าวสุพรรณิกาล้วงลงไปในถุงย่ามของปู่ศักดิ์ได้ใบตองกล้วยมามัดหนึ่งพร้อมทั้งยาเส้นแต่ยังขาดขี้โยจึงล้วงลึกเข้าไปอีกเจอเอาสิ่งหนึ่งเข้า วิทยุสนามหญิงสาวต้องคิ้วขมวดหนักเข้าไปอีกเนื่องจากบิดาของเธอเป็นตำรวจมีติดตัวอยู่เครื่องหนึ่งและเธอเองก็เคยเห็นบิดาใช้บ่อยๆ ปู่มีวิทยุไอคอมทำไมแล้วก็ซุกซ่อนไว้มิดชิดด้วย ดูแล้วน่าจะเป็นวิทยุที่แพงกว่าที่พ่อเราใช้ด้วยเพราะกำลังรับส่งสูงมากและยังเป็นแบบอัตโนมัติมีปุ่มกดพราวไปหมดเอ๊ะและทำไมไม่เคยเห็นปู่พูดเรื่องนี้กับใครๆเลยปู่มีไว้ใช้งั้นหรอแม้แต่พี่เดเป็นตำรวจยังไม่มีชนิดพิเศษแบบนี้ใช้เลย สุพนิกาครุ่นคิดหนักคำถามผุดขึ้นในสมองมากมายขณะนั้นมีเสียงคนเดินมาเธอรีบเก็บวิทยุรับส่งแรงสูงเข้าที่เดิม ไงสุเป็นแม่เฒ่ามวนบุหรี่อีกแล้วเหรอ สอนชัยสัพยอกพอเห็นมวนให้ปู่ศักดิ์อยู่บ่อยครั้ง จะพี่เธอตอบด้วยอารมณ์ดี นี่สุมีเรื่องทุกข์ใจอันใดหรือนานิวคิ้วชนกันเชียว ไม่มีอะไรนี่พี่สอนชัยว่าแต่พวกพี่หายไปไหนกันมา ออกไปดูลาดเลาแล้วก็ทางหนีทีไล่หนะ สุพนิกาเกือบจะบอกเรื่องวิทยุไอคอมที่เธอค้นพบในย่ามของปู่ศักดิ์แต่ยั้งปากไว้ทันกลับพูดว่า จริงอย่างที่พี่สอนชัยว่าสุก็สงสัยมานานแล้วว่าทำไมปู่รอบรู้สารพัดคล้ายมีหูทิพตาทิพอย่างที่เจ้าฟ้าเหนือหัวของมันมี สุหรือว่าปู่เป็นจอมบงการสอนชัยโผล่ออกมาแต่ต้องรีบใช้มือปิดปากตัวเองสุพนิกาทำตาเขียว นี่พี่สอนชัยพูดด้วยพล่อยเดี๋ยวก็ได้เรื่องหรอกถ้าปู่หรือใครไม่ได้ยินเข้า มันน่าสงสัยไหมล่ะสุ จากนั้นทั้งสองพูดคุยกันอย่างเสียงแผ่วเพราะกลัวหูทิพย์ได้ยิน รัติการกลางภัยพฤกษ์ถ้าเป็นคืนที่จันทราแรมร้างภัยพฤกษ์แห่งนี้จะมืดสลัวมัวซัวน่ากลัวยิ่งนักมองไปทางไหนก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของแมกไม้ดูแล้วคล้ายป่านางไพยืนเรียงรายเหลียวมองไปทางไหนดูวาบวิวชวนสยองขวัญ นกป่าที่คอยซ้ำเติมภัยมืดเหล่านั้นส่งเสียงร้องปานเปรตป่วยไข้หรือไม่ก็ใกล้จะตายบางตัวร้องเสียงดังแหลมเล็กแสบแก้วหูคล้ายผีนรกโดนลงทัณฑ์ยิ่งร้ายไปกว่านั้นบางชนิดร้องพร้อมๆกันเสียงแทบไม่ผิดนรกแตกแต่ถ้าเป็นคืนจันทราขึ้นจันจะกระจ่างฟ้านภาพราวเหลียวไปทางไหนมีแต่แสงสีนวลจ้าสว่างตาไปหมดใบหญ้าล้อลมเล่นโอนไปเอ็นมาอยู่ตลอดเวลา เสียงไผ่สีสุกเสียดสีกันเกิดสำเนียงดนตรีที่เสนาะยิ่ง ต้นไม้ใหญ่น้อยเอ็นไปลู่มาคล้ายกับเริงระบำในจังหวะที่หวานแหววของไผ่สีสุกเป็นเสมือนหนึ่งคนธรรพ์ชาวสวรรค์ผู้เป็นบริวารของท่านท้าวทัตตรสซึ่งมีความชำนาญในเรื่องดนตรีและดีดสีตีเป่าแม้แต่ก้อนหินก้อนหนึ่งหรือไม้แท่นหนึ่งถ้าคนธรรพ์หยิบขึ้นมาจะต้องกลายเป็นเสียงดนตรีอันไพเราะและดังขึ้นไปถึงสวงสวรรค์ไม่รู้กี่ชั้นต่อกี่ชั้นเทวบุตรเทวดานางฟ้าอินพรหมเป็นหลงไหลในเสียงสังคีตนั้น เป็นที่น่าแปลกยามที่จันทร์กระจ่างฟ้าเช่นนั้นไม่มีเสียงของนกและบางชนิดที่ชอกช้ำเติมภัยพฤกษ์ยามราตรีให้อึมครึมน่ากลัวเลยคงมีแต่เสียงไผ่สีสุกเสียดสีกันเกิดดนตรีไพรอันไพเราะยิ่งฟังแล้วเคลิบเคลิ้มน่าหลงไหลเท่านั้นยังไม่พอ โกกีลาหรือดูว่าวเจ้าของเสียงหวานล้ำร้องประสานดนตรีไพยามดึกสนอไพเราะยิ่งเพดานลิ้นและกล่องเสียงคล้ายทำด้วยเงินหรือไม่ก็ทอง ซุ้มเสียงถึงได้สดใสกังวานแว่วยิ่งยามดึกเช่นนี้แล้วยิ่งทำให้ครุ่นคิดถึงงามงอนคนนั้น กระต่ายป่าคู่หนึ่งเต้นเหยงๆด้วยสองขาออกมาจากพงไม้มันแหงนหน้าดูสะสีชายที่หมายปองคล้ายมันจะใช้สองขาหน้าไขว่คว้าเอาจันทามาลองเล่นก็มิปานมันเลาะเล็มยอดหญ้าได้เพียงเดียวเดียวมันก็ต้องกระโดดเหยงๆใช้สองขาหน้าไขว่คว้าทีหนึ่งสลับกันไปมาอย่างนี้ทุกครั้งเป็นนิจศีลและเป็นที่น่าฉงนนัก เช่นนี้นี่เองที่ถูกขนานนามว่ากระต่ายหมายจันทร์ เอกยุทธนั่งมองเจ้ากระต่ายหมายจันทร์คู่นั้นพลางก็ต้องทอดถอนใจยาวเหยียดเขาคงไม่ผิดกระต่ายเท่าไหร่เพราะออกมานั่งรอสาวเจ้าตั้งนานถ้านับเวลาก็ปาเข้าไปร่วม3 ชั่วโมงแล้ว จริงๆแล้วเพลดาก็บอกกับเราแล้วว่าไม่ออกมาเด็ดขาดและไม่มีทางที่จะมาพบใคร2 ต่อ 2ง่ายๆคงจะเกลียดเรามากสินะ ก็สมควรอยู่หรอกวิธีทางของคุณกับผมมันเป็นเส้นขนานกันอุดมการณ์ต่างๆก็เข้ากันไม่ได้โดยเฉพาะฐานะความเป็นอยู่เราสองคนก็ห่างไกลราวกับฟ้าและดิน ชายหนุ่มครุ่นคิดอย่างน้อยเนื้อต่ำใจพลันบทกวีบทหนึ่งซึ่งเขาจำได้คลับคล้ายคลับคลาวนเวียนเข้ามาในห้วงแห่งอารมณ์อันโหยหา หายกระต่ายเต้นชมจันทร์ มันบ่อเจียมตัวมันต่ำต้อย นกยูงหากกระสันถึงเมฆ มันบ่อเจียมตัวน้อยต่ำต้อยเดรัจฉาน น้ำค้างยามดึกพร่างพรมลงมาความหนาวเหน็บของไพรราตรีมาเยือน ลมพัดกระหน่ำสู้ๆเขาห่อไหลพร้อมทั้งถดถอยเข้าไปอยู่ในชะเง้อผานิดหนึ่งเพื่อให้พ้นรัศมีของน้ำค้างที่ร่วงเปาะแปะเปาะแปะถี่ขึ้น นกดูเหว่านั้นเล่ามันร้องหาคู่ก้องป่ายามดึกคล้ายจะร้องซ้ำเติมและสมน้ำหน้าเขาที่ไฟสูงเกินศักดิ์ศรีอุตริไปหลงรักดอกฟ้าจึงต้องมานั่งว้าเวตากน้ำค้างยามดึกอยู่อย่างน่าสมเพชเวทนา